สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 นะครับ ลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะ จากประเทศลาวนะครับ จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับ บ่าย 3:30 นถึง 3:45 นนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมทุกๆวัน ทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮงๆๆๆนะครับ จับตัวใดก็ขอให้เป็นเด้งๆมานะครับ เมื่อวานนี้ก็เด้งนะเห็นไหม ข้างล่างออก686บนออก686ล่างออก80เด้งเลยมาแบบนี้ทุกวันทุกวัน ก็คงจะดีนะ สาธุ ขอให้เลขเดินดีทุกวันทุกวันขอให้สมาชิก รับเงินทุกวันทุกวันด้วยเถอะ ขอให้สมาชิกไม่เจ็บไม่จนด้วยเถอะ ขอให้สมาชิกร่ำร่ำรวยๆนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่าน ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลย ฝากแชร์นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กด อะไรๆด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะอันนี้นะ ว่ามีอะไรเมื่อวานนี้ออก08686วันนี้จะออกอะไรมาดูกันนะครับ ลาวสตาร์นะครับ1 2 3เน้นที่3นะครับ38 39 30นะครับ38 39 30แล้วก็33 34 35นะครับ กันไว้นะ ส่วน1นะครับ18 19 10นะครับ13 14 15นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน2เอา1ว่างั้น ส่วน2คือตัวกันนะครับ1กับ3นะไม่ใช่2นะครับ พิมพ์ผิดนะครับ1กับ3นะ ส่วน2คือตัวกันนะ ส่วน2คือตัวกัน ประมาณนี้นะครับ ถ้ารูดนะ น่าจะรูด1กับ3นั่นแหละ1กับ3 1กับ3นะครับ ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางแบบนี้แหละทุกวันทุกวันเลย ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ